สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องแสบซ่าชาแนลครับ มื้อนี้มาทักทายพี่น้องยามมื้อแลงครับ ตะเว็นตกดิน มาแซมข้าวนะครับพี่น้อง อยู่ในฤดูกาลแซมข้าวอยู่ สิเหลือบ่ถึง 2-3 มื้อแล้วครับ ก็สิแล้วนะครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งกองเฟียง นี่เว้นไว้ 2-3 มื้อนะครับ ผมปกเนาะ ไอ้ปกอันนี้มันไว้ มันเป็นดอก เป็นดอกเร็วแท้วะ เนี่ยพี่น้อง แกงได้บ่ แกงได้คือกันแล้วเนาะ ป๊าด ดอกไงพี่น้องเอ้ย สามดอกพอแกงเลยนี่ เห็ดเฟียงหรือว่าเห็ดฟางนะครับผม เราให้เรานะ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด จ่าลอยเราลงเบ็ดไว้ เราลืมเบ็ดนะครับ อ่ะ พาพี่น้องเอาเห็ดเฟียงจักหน่อยครับมื้อนี้ คันแม่นหน้าฝนนี่ก็ดีเด้ เมืองอีสานนี่ พวกอะ แนวอยู่แนวกินบ่อึดเด้พี่น้อง ย่างมาไฮ่มานากัดพ้อโลด วานนี่ก็เห็ดปวก ก่อนนี่ก็ใส่เบ็ดกินปลานะครับ ถัดไปก็ยามโต่งยามไซนะครับ มันหน้าฝนนี่มันบ่อึดแนวกินเลยพี่น้อง โอ้ย มด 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 มันฝนตกดีนะ มื้อนี้เตรียมมีดมา เตรียมมีดมาพร้อม หาพ้อเห็ดนะครับ เอาจับตูดมาหลายมื้อ โอ้ ดอกนี่ไหม อีกแกงใส่บักขามเปียก ซดน้ำฮ้อนๆ จักบาทนะครับ ปกไว้ มดไต่พี่น้อง มดไต่ คันเขี่ยลงปกมันก็มีโลดล่ะครับ ว่าแต่เห็นหน่อมัน โอ้ มดหลายแท้วะ มดส้มน้อยแหมพี่น้อง มดส้มน้อย ดอกนี้เห็นจ๋าๆเลยนี่ เอ้า โอ้ย ไข่ ไข่ มีไข่นำ นี่ๆ แบบนี้ที่ต้องการ จักสิปกจั่งใดจั่งสิให้มันเป็นขึ้นแบบนี้พี่น้องเอ้ย อยากได้แบบนี้เด้ แต่แบบดอกกะแกงแซ่บคือกันนะครับ ลองเบิ่งแล้ว แซ่บคือกัน ว่าแต่ปรุงแซ่บ เห็ดเฟียงพี่น้องเอ้ย แกง ต้มน้ำเข้าแล้วก็ตำพริก ตำพริกดิบพริกแดงเฮานี่เนาะ ใส่กระเทียมจักหน่อย ตะไคร้ ฮากผักชี โอ้ โอ้ย อันนี้สิเน่าแล้วติ มดก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย ขึ้นตั้งแต่มันบ่กัดดอกมดนี่ สลัดสลัดมันก็ออกแล้ว เอ้า ฟ้าวเอา ฟ้าวเอามดนะครับ ฟ้าวเอา ฟ้าวเอามด มดเฝ้า มดเฝ้า แกง พอแกงได้เด้ ฮอดใส่ละ ใส่ <coughs> ฮากผักชีติ ใบมะกรูดซอยจักหน่อย ไผมักพริกแห้งก็ใส่พริกแห้งนะครับ โอ้ย มด ผงชูรสหยอเข้าไป น้ำปลาร้าจักหน่อย น้ำปลาเข้าไปบัดนี้ ต้มน้ำเดือดๆ บัดนี้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ใส่บักขามเปียกเข้าไปเนาะ เนี่ยผมมักสีส้มๆ จักหน่อยพี่น้อง ต้มส้มต้มยำบ้านเฮาธรรมดา บ่ต้องใส่เครื่องหลายครับ เอาเฉพาะที่เฮามีนี่แหละ ในครัวเรือนนี่แหละ <coughs> ปรุงเดือด เห็ดสุกแล้วก็ปิดไฟค่ะละบัดนี้ ถิ่มผักอีตู่ลาวใส่บัดนี้ หอมหวนๆขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิมีเท่านี้แล้ววะ ขึ้นมาเรื่อยครับ ขึ้นมาให้กินเรื่อย มันมีจุ่มจะปกไว้ มันมีเชื้อเนาะ มันมีเชื้ออยู่ข้างล่าง เชื้อมัน เชื้อปก เดี๋ยวมันก็เกิดอีกครับ คันฝนตกอยู่ตลอดเนาะ ฝนตกอยู่เรื่อย มันก็ขึ้นมาเรื่อยแหละ เห็ดเฟียง บรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ยามมื้อแลง ตะเว็นตกดินลับขอบฟ้า บังกอไผ่อยู่หั่นล่ะ ข้างหน้านั่นก็เป็นสระน้ำ หม้อแกงหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ต้องเข้าร้านค้าอีกแล้ว โอเคครับผม มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์แหน่เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ มา มาพี่น้อง ใส่ผักขะแยงมาครับพี่น้อง แกงเห็ดใส่ผักขะแยง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ว้า สุดยอด